สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำทุกวันนะ กับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะ วันนี้Monday Night ไปกันที่เซกุนดาลีกาสเปน
Okay.
ตี 2ตรงนะพวกแกนะ อันดับ 14 นะ เรือดำน้ำสีเหลืองของลุงป้อมทีม B หรือว่า บียาร์เรอัล B เนี่ยดวลกับจ่าฝูงอย่างเอสปันยอลนั่นเองนะจ๊ะ โดยบียาร์เรอัลทีม
Okay.
B เนี่ยชนะ 1 เสมอ 4 ไม่แพ้ใครแต่ฟอร์มมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนเอสปันยอลชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ฟอร์มเดียวกันชัดเจนนี่เป็นการเจอกันครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของคู่นี้เลยนะ เอาดูตัวผู้เล่นครับบียาร์เรอัลทีม B นะวันนี้คาร์ลอสโรเมโรไอตอร์เกลาโดและอเล็กฟอเรสส่วนเอสปันยอลมีเลนโดกาเบราปอโลซาโนและมาตินเบรดเวดอดีตดาวยิงของบาร์เซโลนาและทีมชาติเดนมาร์กนะคู่นี้เอสปันยอลบุกไปแค่ชนะทุกอย่างจบพวกแค่โอเคฟินเฟอร์แต่ถ้าเสมอทุกอย่างก็จบ
Okay.
ไม้โอเคอย่างแรงซึ่งจะนำดูแล้ววันนี้เอสปันยอลดีกว่าชัดเจนแม้จะเป็นทีมเยือนก็ตามบุกไปเบียด1ประตูเนี่ยพวกแกก็โอเคเคี้ยวเพลินแล้วนั่นเองนะจ๊ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะเอสปันยอล
Okay.
โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะติดตามมาได้ทุกช่องทางของฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube โอเคเจ๊ดำ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยก็แล้วกันแล้วก็ติดตามได้นะทั้ง Instagram แล้วก็ TikTok Jdumofficial นั่นเองนะที่หายรอดนะมีความสุขสนุกกับฟุตบอลทุกวันโอเคเจ๊ดำก็มาทุกวันพรุ่งนี้มาใหม่ไปเว้ย
Okay.